สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานสภาพสวยๆมาฝากอีกแล้วนะครับ และคันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีด้วยครับ กับ Honda Civic เอฟ ดี นางฟ้านะครับ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันหก นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ ยางใหม่ด้วยครับคันนี้ใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีนะครับ หายากแล้วนะครับ ที่จะมีรับประกันได้ขนาดนี้นะครับสำหรับรถมือสองนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ สีสันเงาฉ่ำรอบคันนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับที่กระทุ่มแบน สมุทรสาครนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ กับรับประกันมาขนาดนี้นะครับ สมาชิกลองพิจารณาดูนะครับว่าชอบและใช่หรือไม่นะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอนะครับ โทรเจรจาสอบถาม ใครจะซื้อสดก็ไปขอส่วนลดได้เลยนะครับ รถสวยสภาพดีมากครับ ภายในมีจอมาให้แล้วนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ครับ ห้าพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ ชมดูได้ครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางในส่วนของ เอฟ ดี นางฟ้า เป็นรถที่กว้างอยู่แล้วครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แรงไม่แพงนะครับ ถ้าอยากได้ของถูกๆหรือซ่อมเก่งๆ ซ่อมดีๆ เข้าไปศึกษาได้ครับใน เอฟ ดี นางฟ้าขับหรือ Civic ขับนะครับ จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงมีอะไหล่มีช่างนะครับ ที่จะสามารถหาได้จากในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ รับประกันว่าของดีจริงครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างดูแลมาให้พร้อมนะครับ ลองคำนวณและเช็คดูได้ครับว่ารถมือสองใครจะรับประกันให้ หนึ่ง ปีครับ หายากครับ วิ่งไปแล้วนะครับ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ สภาพดีงามราคายอดเยี่ยมแถมมีจอมาให้แล้วนะด้วยนะครับ ก็ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับเจรจาต่อรองราคาพูดคุย ใครจะจัดไฟแนนซ์ก็ถือเอกสารไปให้เรียบร้อยนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ จัดสดก็ขับรถกลับบ้านไปเลยครับ ชมเช็คดูนะครับสำหรับ เอฟ ดี นางฟ้านะครับ เป็นที่รู้กันว่าสวยหรูดูดีสมชื่อเขาเลยแหละครับ นางฟ้าลองชมดูได้นะครับ ถ้าสวยถูกใจก็ให้รีบโทรเจรจาอยู่ใกล้กับไอดูรถทดลองขับนะครับ บางคนถามว่าโอ้โหอยู่ไกลจัง ก็รถสวยสภาพดีราคาแบบนี้รับประกันอยู่ที่ไหนก็ต้องไปเอานะครับ ก็ลองชมคำนวณดูได้ครับ ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีก็ออกรถได้เลยครับ สบายๆ รอรับรถไปใช้งานนะครับ อย่างที่นำเสนอนะครับ สำหรับใครที่ชอบรุ่นไหนแบบไหนนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลตามแฟนเพจของรุ่นนั้นๆนะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลเทคนิคการใช้งานที่ไหนมีช่างเก่งๆ อู่เฉพาะสำหรับรุ่นนั้นๆอยู่ที่ไหน ก็เข้าศึกษาได้ครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สำหรับคันนี้นะครับ สภาพสวยดีงามราคาน่าจับต้องนะครับ ที่สำคัญคุ้มตรงมีรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์นี่แหละครับ เวลาที่คนถามหาซื้อรถก็เกียร์เป็นยังไง เครื่องเป็นยังไง มีชนหรือเปล่า จบแล้วนะครับ คันนี้จบเรียบร้อยสมบูรณ์แน่นอนนะครับ รับประกันมาขนาดนี้ ถ้าไม่ดีจริงเขาก็ไม่กล้ารับประกันได้ขนาดนี้นะครับ ลองคิดว่าถ้าเป็นเราเราขายรถเราจะกล้ารับประกันขนาดนี้ไหมครับ